สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE iT Channel นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมี ทริค ฟังก์ชันดีๆของ ไลน์ มาฝากกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแคปหน้าจอ ไลน์ นะครับที่เป็นแบบแคปหน้าจอยาวๆนะครับ ภายในครั้งเดียวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแคปข้อความยาวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องการที่จะแคปมาทีละหน้าจอนะครับ ส่วนวิธีการขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ บนมือถือของเรา กันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้ามาในหน้าของ ไลน์ ที่เราจะต้องการแคปหน้าจอกันนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ให้ทำการกดไปที่ข้อความใดข้อความหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อความเริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทำการกดที่ข้อความค้างไว้กันได้เลยครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เมื่อเราคลิกที่ข้อความค้างไว้แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ป๊อปอัพนะครับแสดงขึ้นมา โดยในป๊อปอัพที่แสดงขึ้นมานั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของ จับภาพกันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของจับภาพกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะให้เราทำการจับภาพนะครับ โดยที่ภาพแรกที่เราจะจับก็จะเป็นในส่วนของ สติกเกอร์นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกในส่วนของการจับภาพกันได้เลยครับ โดยที่ผมจะยกตัวอย่างกันในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างมาเพียงมาเพียงแค่สามข้อความครับ แต่ทุกท่านสามารถที่จะเลือกแคปภาพหน้าจอเยอะกว่านี้ได้นะครับ เมื่อเราเลือกหน้าจอเอ่อจับภาพกันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ เลือกไปที่ในส่วนของจับภาพนะครับ ด้านล่างขวามือกันได้เลยครับ เมื่อเลือกจับภาพกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการจับภาพตามที่เราเลือกนะครับ ก็จะ มี ป๊อปอัพแสดงขึ้นมานะครับ ตามที่เราได้ทำการเลือกไว้ โดยที่ผมเลือกไว้เพียงแค่ สามข้อความกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปตรวจสอบนะครับว่าในส่วนของที่เราจับภาพนะครับอยู่ส่วนไหนนะครับ เราก็ก็ให้เราเข้าไปยังในส่วนของแชทนะครับ แล้วไปเลือกตรงเมนูบาร์ที่เป็นรูปกันนะครับ เมื่อเราเลือกเมนูบาร์ที่เป็นรูป กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนรูปนะครับก็จะเห็นเป็น รูปที่เราได้ทำการ แคปหน้าจอไว้ก็จะมาแสดงไว้นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการแคปหน้าจอไลน์แบบยาวๆ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel ก็สวัสดีครับ